สวัสดีค่ะ เจริญลาภพระเครื่องมาสวัสดีพี่ๆสายพระเครื่อง พี่ๆชาวพระเครื่องทุกๆท่านนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ฝากพี่ๆที่ผ่านเข้ามาชม แวะเข้ามาชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อง และไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องด้วยค่ะ น้องมีพระสวยพระเก่าพระดี มาแบ่งมาปันให้คุณพี่ในราคาเบาสบายค่ะ องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการค่ะ น้องส่งฟรีค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง ปลายทางน้องไม่บวกเพิ่มค่ะ ช่องทางการติดต่อค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ ของน้องเป็นหมายเลขเดียวกันค่ะ น้องส่งจริงส่งตรงปกทุกรายการค่ะ เรามาเริ่มหมายเลขหนึ่งค่ะ เป็นสมเด็จพระเกศชัยโยฐานเจ็ดชั้นค่ะ เนื้อหาแห้งค่ะ เนื้อแกร่งเนื้อเก่าค่ะ มีรอยเขียนอักขระค่ะ ด้านหลังเขียนบวรเกศชัยโยค่ะ ต่อไปหมายเลขสองค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะ พระเกศทะลุซุ้มค่ะ เนื้อเนียนๆค่ะ ผสมเม็ดพลอยปลุกเสกทั่วทั้งองค์ค่ะ พิมพ์ทรงชัดเจนสมบูรณ์ค่ะ พระในแต่ละองค์จะมีเอกลักษณ์แตกต่างกันไปนะคะพี่ๆ องค์นี้หมายเลขสองค่ะ ต่อไปหมายเลขสามค่ะ องค์นี้เนื้อหาแห้งจัดค่ะ มีคราบไข่ขาวขึ้นบริเวณรอบๆองค์พระแล้วค่ะพี่ๆ มีเส้นผ้าทิพย์ค่ะ พระเก่ามีอายุทุกองค์ค่ะ แล้วแต่พี่ๆชอบพี่ๆถูกใจค่ะ ต่อไปหมายเลขสี่ค่ะ เป็นสมเด็จวัดบางขุนพรหมค่ะ พระเก่าบ่งบอกถึงอายุถึงกาลเวลาค่ะ ด้านหลังประทับตาบางขุนพรหมค่ะ เปิดกุปีพศสองพันห้าร้อยค่ะพี่ๆ บ่งบอกถึงอายุบ่งบอกถึงกาลเวลาค่ะ ต่อไปหมายเลขห้าค่ะ เป็นสมเด็จวัดบางขุนพรหมเช่นเดียวกันค่ะ องค์นี้เนื้อเก่าค่ะ มีคราบความเก่าค่ะพี่ๆ เก่าถึงยุคจริงๆค่ะ ต่อไปหมายเลขหกค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะ องค์นี้เป็นฐานแซมค่ะพี่ๆ มีเส้นผ้าทิพย์ค่ะ องค์นี้มีคราบลักเก่าคราบทองเก่าค่ะ มีพระกันหูติดค่ะ บริเวณซุ้มมีรอยปริมีรอยแตกเล็กน้อยค่ะ เนื้อหาของพระออกทางมันๆค่ะ เป็นสีขาวมันค่ะ พระพักตร์นูนสมบูรณ์ค่ะ ต่อไปหมายเลขเจ็ดค่ะ องค์นี้ด้านนอกที่เห็นเป็นสีออกน้ำตาลนี่คือคราบไขความเก่าค่ะ มีร่องชาดแดงปิดทองค่ะ สันนิษฐานว่าล้างคราบทองคราบลักออกนะคะ เพื่อจะดูเนื้อในของพระนะคะพี่ๆ องค์พระสมบูรณ์สวยงามค่ะ ด้านหลังเป็นกระดานค่ะ ต่อไปหมายเลขแปดค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะ พระเกศทะลุซุ้มค่ะ มีคราบลักคราบทองค่ะ พระเกศทะลุซุ้ม พระพักใบหน้ารูปไข่สวยงามเลยค่ะพี่ๆ เนื้อหาของพระเป็นสีขาวมันค่ะ ต่อไปหมายเลขเก้าค่ะ เป็นสมเด็จมีหน้ามีตาค่ะพี่ๆ มีเส้นสังคติค่ะ เนื้อเก่าแตกลายงาค่ะ มีเม็ดมวลสารให้เห็นค่ะพี่ๆ ต่อไปหมายเลขสิบค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะ พระเกศทะลุซุ้มค่ะพี่ๆ เนื้อพระมันเนียนหนึบนุ่มค่ะ ฝังพลอยปลุกเสกค่ะ บริเวณซุ้มเริ่มมีรอยรานรอยปิแตกแล้วค่ะ มีเม็ดมวลสารทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ องค์พระสวยสมบูรณ์ค่ะ องค์นี้หมายเลขสิบค่ะ เป็นหมายเลขสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้ค่ะ น้องแบ่งปันในราคาเบาสบายค่ะ องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการค่ะพี่ๆ น้องต้องขอขอบคุณพี่ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณที่เมตตาเอ็นดูน้องค่ะ ขอให้พี่ๆเป็นกำลังใจให้น้องไปเรื่อยๆทุก อี พี นะคะ สำหรับ อี พี นี้น้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ